ชมรมข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลกับเพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งหลายไปไหว้พระธาตุประจำวันเกิดจังหวัดนครพนมเพื่อเป็นกุศลบารมีแก่ชีวิต พร้อมกับไปพักผ่อนนอนริมแม่น้ำโขงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระธาตุใดประจำวันเกิดวันใดก็สังเกตเบิ่งเอาเด้อบัดนี้ สมาชิกของเฮาสวหรือผู้สูงวัยทั้งเบิดสามสิบห้าคนนั่งรถสีสันหันษาทั่วมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครพนมหกโมงเช้าออกจากราชภัฏ
ข้างหน้าข้างหลัง
ม่วนซื่นห้องลำทำเพลงกันไป
ประกวดว่าเสียงไหนจะดี เสียงหน้าหรือเสียงหลัง
ไผนั่งกับไผมีไผแน่กับเบิ่งเอาบัดนี้เฮาออกไปเส้นทางนี้ละม่วงสามสิบอำนาจเจริญ มุกดาหารนครพนมเส้นทางนี้ละกะว่าสิใช้เวลาจัก
อาจารย์น้อง
สามชั่วโมงเศษๆก็คือสิฮอด
น้ำมนต์น้ำมนต์เดี๋ยวท่าน
ยามไปใหม่ๆแต่ละคนเพิ่นก็สีหน้าตาสดใสอยู่เด้ภาษิตท่องเที่ยวเขาว่าเวลาไปเหมือนไก่จะบินสุขสดชื่นนะตอนขากลับจังทะเบิ่งกันอีกทีหนึ่งสิเป็นแนวใด ประธานชมรมข้าราชการบำนาญเฮาปีนี้ก็ดอกเตอร์อาลีดวงหน้าเพิ่นเนาะม่วนขนาดคึกคักส่วนหมู่สนุกสนานตบไม้ตบมือไป เจ้าเก่าพอซ้อมั่นใจ เริ่มเกิดอารมณ์รวมสนุกสนานแล้วเต้นน้ำบอกดมยาดมไปน้ำเอาขนาดใจสู้สุดๆเป็นว่า ในที่สุดคณะเฮาก็มาถึงธาตุพนมตามเวลาเป้าหมายสามโมงครึ่งลงไหว้พระธาตุซะก่อนจังไปจุดอื่นอันนี้เป็นจุดแรกของมื้อนี้ของวันที่สิบหก มีนา พระธาตุสิไหว้พระธาตุแรกก็คือพระธาตุพนม พระธาตุพนมเพิ่นว่าเป็นพระธาตุประจำผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ควรสิได้มากราบมาไหว้ พระธาตุพนมนี่เพิ่นก็ถือว่าเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของเมืองนครพนมหรือธาตุพนมเพิ่นเป็นที่รู้จักกันดีทั่วประเทศไทยเพิ่นละอาจจะเป็นพระธาตุระดับประเทศ เพิ่นว่าเดิมนั้นตั้งอยู่บริเวณภูกำพร้าแขวงเมืองศรีโคตรบูรณ์ในสมัยโบราณ สร้างขึ้นระหว่างปีพศหนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันสี่ร้อย ตามตำนานเพิ่นก็ว่า ตั้งแต่สมัยพระมหากัสสปะพร้อมด้วยพระอรหันต์ห้าร้อยพระองค์ แล้วก็ พญาเมืองต่างๆมารวมกันสร้างสรรค์ พระธาตุพนมนี่เพิ่นว่าเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนที่เป็นพระอุรังคธาตุหรือกระดูกหน้าอกของพระพุทธเจ้าซึ่งจะประดิษฐานอยู่บริเวณดอกบัวตูมด้านทิศตะวันออกตรงสันสูงๆพุ่นละ ตอนหลังมานี่ก็มีเราประวัติว่าก็มี หลวงพ่อคู่ แห่งเมืองโพนเสม็ดหรือหลวงพ่อขี้หอมกับพวกชาวลาวจำนวนหนึ่งมาบุกเบิกสร้างสรรค์พระธาตุพนมในช่วงหลังต่อมาจนได้เป็นพระธาตุจนฮอดคู่มือนี้ พระธาตุองค์เก่านั้นก็ได้ล่มได้พังลงมาเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดตามอายุไขเสื่อมโทรมของวัสดุ ทางกรมศิลป์ก็ได้สร้างขึ้นมาใหม่แล้วในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสองสร้างเซตใหม่ องค์ที่เห็นอยู่คู่มือนี่ก็คือองค์ที่สร้างขึ้นใหม่บนยอดเพิ่นว่ามีทองคำหนักถึงหนึ่งร้อยสิบกิโลกรัมพุ่นเด้ พระธาตุพนมเนี่ยก็มีฐานกว้างประมาณสิบสองเมตร สูงห้าสิบสามกว่าเมตรเป็นทรงดอกบัวตูมดอกบัวเหลี่ยม ตั้งอยู่บนฐานเลื่อนธาตุลดหลั่นกันสองสามชั้นขึ้นไป จากพระธาตุพนมบัดนี้เขาก็มาวัดพระธาตุเรนูนะพระธาตุเรนูเป็นพระธาตุองค์ที่สองที่เฮาสิมาไหว้มื้อนี้ก็อยู่ห่างจาก นครพนมออกมาก็บ่ไกลดอกพระธาตุพนมประมาณจักสิบกว่ากิโลก็ฮอด พระธาตุเรนูนี่เพิ่นว่าเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์ นะ พระธาตุเพิ่นปรับปรุงสร้างใหม่ทาสีงามหลายโอ้สีชมพูอ่องต้องงามจบหลายรูปแบบคล้ายๆพระธาตุพนมเพิ่นว่าก็เป็นเลียนแบบจากพระธาตุพนมแต่ขนาดย่อส่วนน้อยลงมานะเป็นธาตุบริวารทำนองนั้น พระธาตุเรนูนี่ก็สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบนะฐานกว้างประมาณแปดเมตรกว่าๆสูงกับสามสิบห้าเมตร สร้างเพิ่นว่าก่ออิฐถือปูน ส่วนภายในพระองค์พระธาตุนั้นเพิ่นก็เป็นที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุและก็พระไตรปิฎก แล้วก็พร้อมด้วยพระพุทธรูปทองคำพระพุทธรูปเงินของมีค่าต่างๆอยู่ในนี่หลาย นอกจากจะมีองค์พระธาตุที่สวยงามของพระธาตุเรนูแล้วอยู่นี่เพิ่นกันว่ามีอีกอันหนึงก็คือมีพระเจ้าองค์แสนพระพุทธรูปทองเหลือง มีหน้าตักกว้างประมาณห้าสิบเส้นสูง ประมาณแปดสิบนี่แหละปางสมาธิเพิ่นว่าเป็นพระประธานควรจะได้มากราบมาไหว้ถ้ามาพระธาตุเรนู